ครับ วันนี้มาทำน้ำยาไล่ยุงนะครับ อันนี้คือตะไคร้หอมนะครับ ตะไคร้หอมนะครับ ผมคนแพ้ยุงครับ ยุงร้ายกว่าเสือนะครับ นะครับเนาะ แล้วก็นำตะไคร้หอมมาหั่นใส่แอลกอฮอล์นะครับ แล้วก็ผิวมะกรูดนะครับ หมักไว้15 วันนะครับ สามารถใช้ได้นะครับ มะกรูดนี่ ตะไคร้หอมมีประโยชน์มากครับ ลูกฉีด ยุงจะไม่มาใกล้เรานะครับ ง่ายๆครับ